แต่นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาแล้วก็คือมากตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Acer Swift Go 14 นั่นเอง หรือว่า Acer Swift Go 14 นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ จากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ มี่ก็กลับมาพร้อมกับคลิป vlog นั่นเอง วันนี้เราก็จะอัปเดตอะไรต่างๆในชีวิตไปด้วยกันเนาะแล้วก็มี่กำลังจะไปเอาของที่ร้าน BaNANA นั่นเอง มี่ได้ของเล่นมาใหม่ ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวมี่จะพาไปรับของพร้อมกันเลยที่ร้าน BaNANA นะคะ เดี๋ยวไวมี่จะมาป้ายยาทุกคนด้วยบอกเลยว่าเด็ดมากตัวนี้ ไปกันเลย go วาร์ปมาที่คาเฟ่เพราะว่าตอนนี้อยากหาคาเฟ่ที่ใกล้ที่สุดแล้วก็จะมาเฮอโน้ตบุ๊กนั่นเองแก่แล้วทุกคนเลยเราจะมาป้ายยาทุกๆคนด้วยเนาะว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไง ก่อนหน้าที่มี่จะเลือกตัวนี้เนี่ยมี่ดูข้อมูลดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากนะคะ กว่าจะได้สเปคที่ตรงใจนะคะแล้วก็เหมาะกับ lifestyle ของเราอะไรอย่างเงี้ยนานอยู่นะคะแล้วก็ได้มาเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะกินไปด้วยนะคะแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆฟังนะว่าทำไมมี่ถึงเลือกตัวนี้นะคะ อันนี้คือ เมนูโปรดของมี่นะ ถ้ามาสตาร์บัคทุกครั้งนะคะ มี่ไม่ค่อยสั่งกาแฟเลยอะมี่จะสั่งเป็นไอตัวเนี้ยไอซ์โฮจิชะลาเต้แล้วก็ใส่ Earl Grey jelly นะคะ ข้างล่างมันจะคล้ายๆแบบ เฉาก๊วยอะเป็นชา มี่ก็จะเปลี่ยนเป็นนมโอ๊ตด้วย รู้สึกว่าอร่อยกว่า อันนี้คือแก้วโปรดของมี่นะ แล้วก็สิ่งที่ทุกครั้งต้องสั่งก็คือ ทาดานโมจิวัฟเฟิล อร่อยมากเลยอ่ะ ข้างในมันมีคัสตาร์ดแล้วก็มีโมจิข้างใน แต่ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาแล้วก็คือมากตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Acer Swift Go 14 นั่นเอง หรือว่า Acer Swift Go 14 นะคะ ด้วยความที่ lifestyle เราเป็นคนชอบทำงานข้างนอก ชอบอะไรที่มันแบบพกพาสะดวก น้ำหนักเบา ดีไซน์สวย หรู multifunctional นึกออกไหมแล้วก็เราชอบเปิดโปรแกรมซ้อนๆกันบางทีทำสคริปต์ไปด้วย แล้วก็ตัดคลิปไปด้วย หรือฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราเปิด window หลาย window อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย search หาว่าเครื่องอะไรที่แบบ พอที่จะตัดงานแล้วก็แรงพอที่จะแบบเปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน บางทีเราก็ทำปกใน Photoshop ด้วยอะไรเงี้ย เครื่องมันทำงานหนักมากเว้ย มี่ก็มาเจอเจ้าตัวนี้นะคะ ที่สเปคเหมาะกับมี่แล้วก็สเปคเขาปังมาก ๆ จริง ๆ นะคะ
ปังยังไงอะหรอ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยมี Intel Core Ultra 5 Processor 125H นั่นเอง เวลาเราเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน หรือว่าต้องเปิดแท็บทำงานหลาย ๆ แท็บพร้อมกันนะคะ เครื่องก็คือไม่มีสะดุดเลย แต่ยังว้าวไม่หยุดนะคะ เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยเขามี Intel Arc Graphic นั่นเองทำให้ภาพชัดสมจริงแถมสีไม่เพี้ยนด้วยนะ
อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานของ AI ด้วย ปังขนาดนี้ใช่ปะทั้งแบบใช้งานรัวๆนะคะ รวมกันพกพาไปไหนก็สะดวกดีไซน์สวยหรูสเปคปังอย่างนี้ เครื่องจะร้อนไหมนะ จะบอกว่าปกติแล้วการที่แบบเราใช้โปรแกรมหลายๆโปรแกรมพร้อมกันอะมันก็มีเครื่องร้อนบ้างใช่ปะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ร้อนเลยนะคะ คือระบบระบายความร้อนเขาอะดีมากนะทำมาเพื่อการพกพาแล้วก็ทำงานที่ข้างนอกด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถึงทุกคนจะเห็นว่ามันบางขนาดนี้นะคะ มี่จะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยนอกจากฟังก์ชันจะปังแล้วนะคะ แบตเตอรี่คือโคตรอึด อึดมากจริงๆ อยู่ได้ทั้งวันนะคะ บอกเลย เหมาะกับคนขี้เกียจอย่างมี่เพราะว่าบางทีอะมี่อะเอามาแต่ตัวคอมเว้ยเวลารีบๆอะไม่ได้เอาสายชาร์จมา ถ้าเราเป็น lifestyle ที่ชอบทำงานข้างนอกอะเนาะหา inspiration หาไอเดียต่างๆนะคะ เราก็แนะนำเป็นการออกไปนั่งคาเฟ่นะทุกคนเพราะว่ามี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบออกไปนั่งคาเฟ่แล้วมีความคิดงานใหม่ๆอะขึ้นมาเร็วมากเว้ยบางทีความคิดใหม่ๆอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนเรานั่งคาเฟ่ก็ได้เว้ยขับรถแล้วเราคิดได้เห็นอะไรผ่านตาแล้วเราก็คิดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น inspiration ต่างๆนะคะ มี่ก็เลยชอบทำงานข้างนอกเนาะ อ๋อ แล้วมี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยที่มี่เลือกเพราะว่ามันมี Copilot นั่นเอง อะไรคือ Copilot ใช่ไหม เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งมากับเครื่องนี้เลยนะ ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการทำงานนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมาก เพราะว่าเวลามี่เขียน plan ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขียนสคริปต์ search หาข้อมูลต่างๆ อุ้ย whatever นะคะ คือแค่เปิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มี่ก็สามารถ search อะไรก็ได้ คุยอะไรก็ได้เลย เจ้า AI ตัวนี้เนี่ยคือเขาก็จะช่วยเราหาข้อมูลได้เลยนะ พอมันมีตัวช่วยเนี่ยงานเรามันก็เสร็จเร็วขึ้นนะคะทำให้เราไม่เสียเวลา ช่วยทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อมูลถูกต้องด้วยนะ search ได้ทุกอย่างเลยไอ้เจ้า Copilot ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เลิศมาก โอเค อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือมี่จะมาบอกส่วนลดนั่นเองสำหรับร้าน BaNANA นะคะจำนวน 1,000 บาทนั่นเอง กติกาก็มีดังนี้เลยนะคะ เพียงแจ้งโค้ดนะ BNINTEL 24 ที่หน้าร้าน BaNANA ทุกสาขาได้เลยนะคะ เมื่อซื้อโน้ตบุ๊ก Intel มามูลค่า 20,000 บาทขึ้นไปจำนวนจำกัด 100 สิทธิ์เท่านั้นนะ มีสิทธิพิเศษมากมายนะคะสำหรับร้าน BaNANA เลยเดี๋ยวมี่จะขึ้นให้ตรงนี้นะ ปังมาก ถ้าใครสนใจที่จะซื้อของใน BaNANA นะ ก็อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้กันนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่างานที่เราออกมาทำเนี่ย มันก็เสร็จเร็วมากเว้ย มันสวยเนาะทุกคนดูดิ อันเนี้ยคือสี Pure Silver นะทุกคน สวยแล้วดู luxu มากทุกคนมันเบามากเลยอะมันพกพาสะดวกมากนะคะ แล้วก็ตั้งแต่นั่งใช้มาเนี่ยยังไม่ร้อนเลย ปังสุดๆ ฮัลโหล เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เข้า Beautrium นะ แล้วก็ได้ ลิปใหม่มาเล่นนะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็น applicator หัวเหล็ก หัวเหล็กอะไอลานทาแล้วมันเย็นๆเนาะ เฮ้ยน่ารักนะ สีไม่แรงด้วย เนื้อดีอะ เนื้อมันจะหนึบกว่า รุ่นที่แบบเป็นหัวปกติอะอย่างให้เห็นอะคุณดู ความฉ่ำเนื้อแบบเนี้ยคือถ้ามันสีเข้มมากๆอะจะรู้สึกแบบมันหยาเกินสวยนะไม่ชอบนะกี่ได้นี่มาด้วย จะดม พวงกุญแจรถหน้าเหมือนน้องแมวที่บ้านนะคะอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะเอาน้องแมวมาให้ดูกันอยากดูปะน้องชาชาทุกคนดู น้องเป็นแมวตาเดียวเห็นปะ น่ารักมากเหมือนพวงกุญแจเมื่อกี้ไหมเมียจะเล่าประวัติน้องให้ฟังคือน้องตัวใหญ่มากคน น้องเป็นแมวอ้วนนะเหมือนน้องอะไปโดนรถชนมาแล้วคือสภาพน้องอะตามันปิดข้างหนึ่งใช่ปะแต่คางก็ใส่เหล็กไว้ใส่เหล็กดามไว้แล้วทีเนี้ยเขาก็เอาไปรักษาแล้วเขาไม่มาเอาอีกเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่รักษาน้องก็ไม่มาจ่ายเราเลี้ยงแมวเยอะมากที่บ้านอะ30 กว่าตัวใช่ปะก็ไปรักษาที่นั่นบ่อยมากจนสนิทกับหมอก็เลยแบบไปไถ่มาก็สงสารน้องเพราะน้องอะเขาบอกว่าน้องขี้อ้อนมากถ้าได้ไปคือน่ารักมากแล้วคือเอามาเลี้ยงแล้วน้องน่ารักมากทุกคนนี่อีกคนนึงตาสองสีเห็นไหม น้องเป็นแมวขาสั้นๆนะคะคนนี้ชื่อเหนียนเนียนนะคนเมื่อกี้ชื่อชาชาก็เก็บมาเหมือนกันเหมือนมีคนจีนอะเขามาเช่าบ้านคนรู้จักอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาบอกเขาจะกลับประเทศแล้วเขาก็ไม่ได้เอาแมวไปด้วยเขามาฝากไอ้คลินิกเดิมนะคะที่รักษาน้องอะไรเงี้ยก็ได้มาแล้วก็แมวประจำบ้านตัวนี้คนนี้คือแม่คนโตสุดเลยชื่อมินิ น่ารักมากเลยอ๋อโอเคน้องคนนี้อยู่มาตั้งแต่ตอนมีเด็กๆเลยเขาก็อยู่กัน3คนในห้องในบ้านอ่ะมีทุกชั้นมีแมวทุกซอกทุกมุมเว้ยแบบเดินไปทางไหนก็คือเจอแมวหมามีอยู่แค่ 3-4 ตัวอะไรเงี้ยมีคอกกี้มีอะไรแต่นี้น่ารักมากน้องอะน่ารักมากเลยแบบไม่วุ่นวายนะคือน้องอะเด็กมากนะที่โดนทิ้งเนี่ยคนนี้ก็3 เดือนคนนู้นก็มา6 เดือนวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นกันมาก็อาจจะมีลับเล็บนิดหน่อยแต่ว่าเรามีที่ลับเล็บให้น้องบางอย่างก็โดนลับบางอย่างก็ไม่โดนแต่ก็โอเคน้องเริ่มโตแล้วน่ารักมากเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่า BaNANA เนี่ยเขาสามารถใช้โค้ดลดราคาได้นะก็วันนี้ขอไปเห่อของต่อกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไว้จะกลับมาเจอกันบ่อยๆนะ